นี่เด็กง่ายสุด
สวัสดีจ้า
จ้า
สวัสดีค่ะ
น้องเข้า
ค่ะ
ได้อะไรเอ่ย
น้องอะไรเอ่ย
น้อง
น้องข้าว
กำลังเผ็ด
อะไรเอ่ย
หอมไม่อยู่นะคะน้องข้าวหอมไปแล้ว
กำลังกินเผ็ด
ไปเลขอันนั้นได้เลขอะไรนะเมื่อกี้นี้ น้องได้เลขอะไรเอ่ยบอก
หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็ศูนย์
ศูนย์
เจ็ดอย่างเจ็ดสี่เนาะ
เจ็ดสี่
หนูทำยังไงได้เลขจ๊ะ
เขย่าจ้ะ
ทูบทูบจุดทูบ
จุดทูบเอา
ค่ะ จับจับให้
จุดทูบหลวงปู่สวงบ่
อืม
จุดทูบที่ไหนเอ่ย
ที่ไอไอแม่สถาพร
กระท่อม
สถาพร
อ๋อ
แม่สถาพร
ไอจุดทูบที่หลวงปู่สวงเลยไหมเมื่อกี้นี้
ได้ได้หกสองห้า
ไอหกสองห้า
ค่ะ
โอ้โห เลขสวยตัวหกสองห้านี่
หกสองห้าเลขสวย
เลขตามมานานแล้วยังไม่ออกสักที
ลูกไส้ไปเกิดสองหามกับน้ำน้ำ
น้องอะไรเอ่ย น้องชื่ออะไรเอ่ย
น้อง
แนบกล่อง
น้องนาเดียเสียงเพราะนะครับอ๋อน้องนาเดีย
อ๋อ นี่สิ
น้องนาเดียเสียงเพราะนะครับเสียงดี
นาเดีย
ลองเพลงดิ
บอก อืมบอกเลข
โอ้ก็สิร้องตัวพ่อแม่ยังร้อง
บอกเลข แฟนเพลงหน่อยสิ อีกครั้งหนึ่งสิเลขอะไรนะ ชอบ
เลขหนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ก็ศูนย์เจ็ดสี่
ศูนย์เจ็ดสี่โอ้จำแม่นตัวนี่โอ้โหจำแม่นเนี่ยจำแม่นกับแม่อีก แม่ต้องจดไว้
แม่ต้องจดไว้
โอ้น้องนาเดียนะครับ FC ทุกคนนะมีเซนนะ
แล้วเมื่อไหร่น้องนาเดียจะมาร้องเพลงให้ฟังเนี่ย
ถูกไหมครั้งนี้แหละเนาะ
ถูกหวยครั้งนี้จะมาร้องเพลงอีกเนาะจ้าอาสาธุเฮงๆจ้า
ค่ะ
นี่ของน้องนาเดียจ้าสาธุ สาธุ